เฮ้ยดูเหมือนคุณจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะ ลองจองโลงศพไว้ล่วงหน้าก่อนไหมล่ะโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงของเราเนี่ยยินดีต้อนรับคุณครับ และแน่นอนครับว่าโถงแห่งการเกิดใหม่ของเราเนี่ยจะดูแลศพของคุณเป็นอย่างดีครับ คุณจะได้รับการดูแลจากพ่อหนุ่มจงหลีผู้ที่หน้าตาดีและเป็นไอดอลของทุกคนในเกนชินครับ แต่ถ้านั้นยังไม่ทำให้ดวงวิญญาณของคุณพอใจแล้วก็เรายังมีสาวน้อยเมโลดี้ Hu Tao ครับที่จะทำให้หัวใจของคุณนะครับรู้สึกเป็นสุขนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลครับจองโลงศพไว้ล่วงหน้าเลยจะดีกว่าครับเพื่อไม่ให้คนที่บ้านของคุณต้องรับภาระในค่าใช้จ่ายและไม่ต้องให้หมาที่บ้านของคุณมาเสียใจที่หลังครับเพราะฉะนั้นจองโลงศพไว้ล่วงหน้าเลยครับคุณบรรณาธิการครับคุณแน่ใจเหรอครับว่าวิธีการนี้จะได้ผลจริงๆหรอครับ Hell yeah แน่นอนลูกค้าของเราจะต้องเพิ่มขึ้นถึงร้อยเท่าแน่นอนเชื่อฉันสิฉันทำงานอย่างนี้มามากมายแล้วเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าการโฆษณาแบบนี้จะได้ผลจริงๆหรอครับนี่เราโฆษณาเหมือนการชวนชวนให้เขามาตายซะมากกว่าครับฟังนะเจ้าลูกกระจอกของฉันเราขายโลงศพเราขายงานศพเราก็ต้องให้คนตายสิถ้าไม่มีคนตายธุรกิจของเราก็ล่มสลายแน่นอนบอสของเรา Hu Tao จะต้องไล่ฉันออกแน่นอนถ้าเราไม่ทำแบบนี้ แต่เราทำแบบนี้มันจะไม่ผิดศีลธรรมหรอครับฮ่าอย่าให้ฉันขำไปหน่อยเลยนะแน่นอนว่าไม่และที่สำคัญเนี่ยฉันควรจะเล่าเรื่องอะไรให้นายฟังนิดหน่อยนะเกี่ยวกับหัวหน้าของเราเออเรื่องอะไรเหรอครับแน่นอนเรื่องประวัติของเธอไงล่ะนายไม่รู้จักหัวหน้าของเราเลยแม้แต่นิดนึงเลยหรือไงฮะเออผมก็รู้จักท่าน Hu Tao นิดหน่อยละครับเอ่อก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะงั้นหุบปากของแกแล้วเปิดหูให้กว้างซะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเองเอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Purple Bunny นั่นเองครับผู้ที่คุณภาพไม่ต่ำแต่ก็ยังเสลอทำคลิปเหมือนเดิมนะครับและตามคำเรียกร้องที่ทุกท่านขอมานะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำเนื้อเรื่องของ Hu Tao นั่นเองครับซึ่งผมก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับที่ช่วงนี้คลิปมันค่อนข้างช้านะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าหลังจากนี้ครับผมจะลงคลิปให้เร็วขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับซึ่งก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันครับก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปในอนาคตกันด้วยนะครับหากผมพูดชื่อตัวละครผิดหรือเล่าอะไรผิดไปตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ไปกันเลยครับและก็เหมือนที่เราทราบกันดีครับว่า Hu Tao เนี่ยเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับของโถงแห่งการเกิดใหม่หวางเฉิงครับหรือที่เรารู้จักกันในนามห้องจัดศพหวางเฉิงครับและหน้าที่สำคัญของ Hu Tao นะครับนั่นก็คือรับผิดชอบพิธีการงานศพในลิยวนครับเธอนะครับอุทิศชีวิตของตัวเองครับเพื่อประกอบพิธีอำลาแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับทั้งหมดนะครับก็เพื่อรักษาสมดุลระหว่างหยินและหยางของโลกใบนี้ครับซึ่งเธอนะครับก็เป็นนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงอีกด้วยครับผลงานของเธอนะครับก็มีมากมายครับและผลงานของเธอนะครับก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนของลิยวนอย่างกว้างขวางครับซึ่งหากพูดถึงนิสัยของ Hu Tao แล้วก็ครับผมอยากจะบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนกับคีนะครับแต่ไม่ใช่คีเวอร์ชันทำลายล้างนะซึ่ง Hu Tao นะครับชอบแกล้งคนอื่นทำให้พวกเขานะครับตกใจเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเลยครับวันไหนที่เธอไม่ได้แกล้งคนอื่นนะครับนอนไม่หลับแน่นอนครับซึ่ง Hu Tao นะครับก็เป็นคนที่เกลียดการอยู่เฉยๆเป็นอย่างมากครับเธอนะครับต้องหาอะไรทำตลอดครับอารมณ์ประมาณว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นป่วนครับและเหตุผลนะครับก็คือ Hu Tao นะครับอยากจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นั่นเองครับแต่เนื่องด้วยไอ้นิสัยขี้แกล้งของเธอที่ชอบไป jump scare คนอื่นนะครับก็เลยทำให้หลายคนนะครับไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอสักเท่าไหร่ครับแต่ในทางกลับกันครับในเวลาที่ Hu Tao นะครับต้องเริ่มจัดการพิธีงานศพนะครับเธอเนี่ยจะกลายเป็นคนละคนเลยครับเธอนะครับจะกลายเป็นคนที่จริงจังเป็นอย่างมากครับก็ไม่แปลกใจหรอกครับหากงานศพเนี่ยยังมานั่งลันล้าอยู่เนี่ยผมก็ว่าน่าจะโดนญาติพี่น้องของฝ่ายที่เขาเสียไปมาตืบให้ครับเอาง่ายๆครับ Hu Tao เนี่ยเวลาปกตินะครับเธอจะเป็นแค่เด็กน้อยครับแต่เวลาทำงานนะครับเธอจะกลายเป็นหัวหน้าผู้ศักดิ์สิทธิ์และน่าศรัทธาขึ้นมาทันทีครับ และ Hu Tao นะครับจะคอยบอกลูกน้องของเธอเสมอครับว่าหากลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยให้ทำตามที่พวกเขาขอเสมอครับแต่ว่าไปนั่นครับเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจกับผู้คนที่มักสงสัยเวลาที่เธอนะครับให้ลูกน้องของเธอเนี่ยไปทำงานในตอนกลางคืนครับแม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่นะครับจะมองเธอในแง่ลบมาตลอดเนี่ยแต่จริงๆครับเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวครับและก็เป็นคนที่เซนส์ดีอีกด้วยครับเพราะว่าเธอนะครับสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของจงหลีมาตลอดครับแต่ในขณะเดียวกันครับเธอเนี่ยก็เชื่อใจจงหลีมากที่สุดครับ Hu Tao นะครับยอมรับว่าการตายนะครับเป็นกฎของชีวิตครับเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหนีพ้นไปได้ครับซึ่งมันก็เลยทำให้เธอนะครับจริงจังในพิธีงานศพเป็นอย่างมากครับและด้วยเหตุผลนี้ครับมันก็เลยทำให้ Hu Tao นะครับมองว่าฉีฉีนะครับหรือว่าที่ผมชอบเรียกว่าคิวคิวครับหรือให้เรียกชื่อง่ายๆครับนั่นก็คือเจ้าหนูน้อยซอมบี้โคโคนัทของเราครับ Hu Tao นะครับมองว่าการมีอยู่ของเธอนะครับมันค่อนข้างผิดธรรมชาติครับแต่ถึงอย่างนั้นครับเธอเนี่ยก็พยายามที่จะพาฉีฉีนะครับไปนอนลงศพครับแต่ถึงอย่างนั้นครับ Hu Tao เนี่ยก็ได้ยอมแพ้เรื่องนี้ไปครับและ Hu Tao นะครับก็ไม่ค่อยชอบไหวชูมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขานะครับเป็นคนที่ยืดอายุขัยให้กับฉีฉีนั่นเองครับและเธอนะครับก็ไม่ค่อยสนใจ vision ของเธอเหมือนกับคนอื่นมากสักเท่าไหร่ครับฉันขอแนะนำนะว่าจะเป็นการดีถ้านายจะไม่ดูถูกคนอย่างเธอและถ้านายชอบสะใภ้แล้วก็ฉันว่านายคงจะเข้ากับเธอได้ดีเลยล่ะซึ่งคำพูดเหล่านี้ครับก็เป็นคำพูดจากปากของจงหลีครับซึ่งถ้าเราดู Hu Tao จากภายนอกเนี่ยเธอก็จะเหมือนคนธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับแต่ก็เป็นคนธรรมดาที่มีความคิดค่อนข้างพิลึกครับและก็อยู่เฉยๆเกินห้านาทีไม่ได้แล้วก็ชอบแกล้งคนอื่นเป็นชีวิตจิตใจโดยรวมเนี่ยผมไม่เห็นมันจะปกติตรงไหนเลยนะแต่ว่าไปนั่นครับในทางกลับกันเนี่ยเธอนะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับเพราะว่า Hu Tao นะครับเป็นหัวหน้าดูแลและรับผิดชอบกิจการโถงแห่งการเกิดใหม่หวางเฉินนะครับรุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ดครับแต่ถึงเธอจะมียศตำแหน่งเป็นหัวหน้าเนี่ยแต่เธอนะครับก็ไม่ได้ยิ่งหรือสนใจอะไรมันมากสักเท่าไหร่ครับและความคิดของเธอนะครับมันก็ค่อนข้างละเอียดครับและไอ้ความละเอียดที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างประหลาดเช่นกันครับเพราะว่าในหัวของเธอนะครับมีไอเดียประหลาดเนี่ยนับไม่ถ้วนครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับที่คนส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเห็นความดีของเธอมากสักเท่าไหร่ครับพวกเขานะครับมองว่า Hu Tao นะครับเป็นคนที่ดีแต่สั่งครับแต่ไม่ค่อยลงมือทำเองครับแต่ก็มีอยู่แค่ช่วงของเวลางานศพเท่านั้นแหละครับที่คุณจะได้เห็นใบหน้าเคร่งขรึมและเครียดของเธอครับเธอเขียนบทกวีด้วยน้ำมันของเวลาเที่ยงคืนและล่อนข้ามภูเขาในทะเลในเวลากลางวันเธอปรากฏตัวอยู่ทุกที่ทุกเวลาจากถนนที่พุ่งพล่านจนถึงตอกที่แห้งแล้งไปจนถึงภูเขาและยอดภูเขาที่รกร้างท้องฟ้าที่สดใสและปลอดโปร่งหรือคืนที่มืดมิดและไร้ดวงดาวและอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเวลาที่พวกเราไม่ทันตั้งตัวแต่ก็ว่าไปนั่นครับ Hu Tao เนี่ยก็มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือเธอนะครับเป็นสุดยอดนักกวีครับซึ่งคำพูดของ Hu Tao นะครับมันก็คือปริศนาที่อ่านไม่ออกครับแต่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้คร่ำครวญถึงคำตอบของมันครับแต่ในเวลาที่คนทั่วไปนะครับมาถามคำถามเธอเนี่ยเธอก็จะตอบไปครับว่านี่นะครับเป็นกฎของธรรมชาติครับไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ค้ำฟ้าได้ตลอดไปหรอกก็เหมือนที่ไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะลมและจับเปลวไฟได้ไงล่ะซึ่งหน้าที่ของ Hu Tao นะครับก็คือการเดินบนเส้นบางๆระหว่างความเป็นและความตายครับแต่ถึงอย่างนั้นครับก็ระวังตัวให้ดีครับมิฉะนั้นเนี่ยจะโดน jump scare เข้าให้ครับซึ่งก็เหมือนที่เรารู้กันดีครับว่างานศพเนี่ยเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตมนุษย์เราครับและก็แน่นอนครับไม่มีใครอยากจะให้งานศพของตัวเองนะครับกลายเป็นเรื่องตลกหรอกครับและโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงแห่งลิยวนนะครับก็ได้รับเกียรติมากมายจากผู้คนในวาระสุดท้ายครับและหน้าสุดท้ายของชีวิตของพวกเขานะครับก็ได้ลงท้ายที่โถงแห่งการเกิดใหม่ที่นี่แหละครับเพราะว่าด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของพวกเขานะครับในการจัดพิธีงานศพนะครับที่เรียกได้ว่าเคร่งครัดกว่าที่ไหนๆเลยครับและพวกเขานะครับยังให้ความสำคัญกับญาติผู้ตายอีกด้วยครับซึ่งขั้นตอนของมันนะครับก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากครับทั้งการอัญเชิญดวงวิญญาณครับการฝังศพและการปักป้ายครับซึ่งแต่ละขั้นตอนครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเคร่งครัดเป็นพิเศษครับ และก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่สาวน้อยเมโลดี้มัชเมโล่หน้าหวานของเราอย่าง Hu Tao นะครับจะไม่ค่อยถูกกับงานนี้มากสักเท่าไหร่ครับเนื่องโดยพฤติกรรมของ Hu Tao นะครับที่สามารถทำให้คนตายภายในเฉียบพลันได้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยไว้ใจ Hu Tao นะครับให้เธอเนี่ยมาดูแลงานศพของครอบครัวของพวกเขาครับแต่เธอแล้วก็ไม่ได้แคร์หรือสนใจเรื่องชื่อเสียงที่จะได้มาจากงานศพเลยแม้แต่น้อยครับแต่ว่าไปนั่นครับเครดิตเรื่องงานศพส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปลงกับจงหลีครับแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นครับอีกคนนึงเนี่ยก็สั่งของใหญ่ของโตครับแต่ก็ไม่มีตังค์จ่ายครับอีกคนนึงเนี่ยก็ความคิดบองๆครับชอบไป jump scare คนอื่นทำให้เขานะครับอายุสั้นลงครับแต่ว่าถึงจะมีตำแหน่งเป็นหัวหน้ารุ่นที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของหวังเฉิงเลยครับมันก็กลับเป็นหน้าที่ที่หนักหนาสาหัสพอควรเลยครับสำหรับ Hu Tao เนี่ยและก็เหมือนที่เรารู้กันครับว่า Hu Tao นะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากครับในลิยวนเนี่ยแต่ถ้าถามนะครับว่าชื่อเสียงของเธอเนี่ยออกไปทางไหนนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะบอกประมาณว่าเฮ้ยมันก็ยากที่จะอธิบายแหละนะตอนสามขวบเนี่ยเธอสามารถอ่านตำราด้วยท่าขาชี้ฟ้าได้นะและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เธอเริ่มทำตัวพิสดารไม่เหมือนชาวบ้านเขาและตอนหกขวบเนี่ยเธอก็โดดเรียนไปนอนอยู่ในโลงศพและตอนแปดขวบเนี่ยแหละที่เธอเริ่มศึกษาพิธีการจัดงานศพอย่างจริงจังตอนเธออายุสิบขวบเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้จัดงานศพครั้งแรกและไม่ว่าจะมอง Hu Tao ยังไงเนี่ยเธอนะก็ไม่ใช่คนที่จริงจังเอาซะเลยทั้งผู้ดูแลและที่ปรึกษาของโถงแห่งการเกิดใหม่ทุกคนเนี่ยต่างรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับการที่เธอนะครับไปยืนอยู่บนหน้าผาสูงของจียุนคาร์ดครับและก็อีกอย่างนะ Hu Tao เธอเนี่ยต้องเป็นคนประเภทไหนว่าที่หาเรื่องไปนอนในโลงศพหรือว่าเธออยากจะเป็นเวนติเวอร์ชันลียวนกันล่ะแต่ว่าไปนั่นครับ Hu Tao เนี่ยก็ยังดีกว่าเวนติหลายอย่างครับคือหนึ่งนะครับเธอเนี่ยให้ความสำคัญกับธุรกิจของเธอไม่เคยประมาทเลยครับเทียบกับเวนติตอนนี้ครับที่หลับยังไม่ตื่นครับเรียกได้ว่า Hu Tao นะครับมีความรับผิดชอบกับเวนติหลายเท่าเลยครับโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงของเรานั้นรับเงินเพื่อส่งคนตายขึ้นสู่สวรรค์เรามีหน้าที่ทำให้คนทั้งสองโลกพอใจและพูดถึงกฎของธรรมชาติแล้วเนี่ย Hu Tao เนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยก็ว่าได้ครับและในช่วงเวลากลางวันเนี่ยที่ไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ Hu Tao เนี่ยจะเชิญผู้รอบรู้และที่ปรึกษาทางประสบการณ์เนี่ยมาให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ๆครับพิธีศพแบบดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานานเหมือนกับวิชาวิชาหนึ่งเนี่ยที่ไม่สามารถอาศัยเพียงแค่ความประทับใจหรือความเคยชินที่เคยทำมาในบรรดาอาจารย์ทุกคนเนี่ยจงหลีนะครับได้รับการชื่นชมมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับก็เนี่ยสิก็เล่นอยู่มาเป็นพันปีถ้าไม่รู้เรื่องนี่ก็หนักแล้วล่ะแม้ว่า Hu Tao นะครับจะชอบล้อเลียนความหัวโบราณของจงหลีอยู่บ่อยๆก็ตามครับซึ่งมันก็เลยทำให้ชายกับเสี่ยวที่แอบมองอยู่ทางซอกหรือประตูนะครับไม่ค่อยพอใจมากสักเท่าไหร่ครับอารมณ์ประมาณว่าจงหลีนี่นายแอบรู้จักผู้หญิงคนอื่นด้วยงั้นเหรออันนี้ผมแต่งเข้าไปนะครับไม่มีในบทนอกจากนี้ครับ Hu Tao เนี่ยก็มักจะกำชับเจ้าหน้าที่คนอื่นนะครับให้ความสำคัญกับลูกค้าของเขานะครับและไม่ยึดติดกับรูปแบบที่ตายตัวของพิธีศพให้มากเกินไปครับเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ต้องการอะไรที่เวิร์ดเวอร์ครับสิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยคือพิธีงานศพที่สงบสุขครับบางคนนะครับเลือกที่จะจัดงานศพของพวกเขาเนี่ยในสไตล์ที่มีชีวิตชีวาครับและนอกจากนี้ครับลูกค้าบางคนที่ร่ำรวยนะครับก็ของานศพแบบโอ้โหอลังการทันทีครับนับตั้งแต่ Hu Tao นะครับได้เข้ารับตำแหน่งเป็นผู้ดำเนินการกิจการเนี่ยซึ่งวิธีการดำเนินการของเธอนะครับก็ค่อนข้างแนบเนียนครับมันเลยทำให้ผู้คนบางคนนะครับที่มีทัศนคติต่องานศพนะครับที่แบบว่าต้องว่นเวอร์อลังการนะครับก็ได้เปลี่ยนไปครับแต่ถึงกระนั้นครับเราก็รู้กันดีครับว่า Hu Tao นะครับเป็นคนที่สมาธิสั้นขนาดไหนครับเธอนะครับไม่สามารถที่จะทนฟังบรรยายได้ครับในช่วงเวลาที่กล่าวถึงและบรรยายในงานศพนะครับเธอนะครับก็มักจะหายตัวไปเสมอครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่งานอดิเรกของเธอนะครับจะค่อนข้างยั่วโมโหคนอื่นได้ง่ายครับเพราะว่าเอาจริงๆครับก็ไม่มีใครรู้ความคิดของ Hu Tao ได้หรอกครับซึ่งเธอนะครับก็ชอบเดินเที่ยวเล่นในตอนกลางคืนเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเธอนะครับมองว่ามันได้รับอิสระมากมายครับและมันก็ยังทำให้เธอนะครับได้รับแรงบันดาลใจในการแต่งกวีให้ตรงจุดอีกด้วยครับซึ่งเธอนะครับก็มักจะไปเทียบท่ามองแสงจันทร์นะครับแล้วก็แต่งกลอนสุดเท่ไว้เสมอครับซึ่งทัศนียภาพของเธอนะครับก็ทำให้เธอนะครับดูสวยงามขึ้นมาทันทีครับแต่ถึงอย่างนั้นครับเธอเนี่ยก็อดใจไม่ไหว ครับต้องหาเรื่อง jump scare คนอื่นในตอนกลางคืนครับแต่ก็มีเรื่องน่าสยองขวัญอย่างหนึ่งนะครับคือ Hu Tao เนี่ยสามารถเล่นเกมไพ่กับเพื่อนสี่คนได้ครับแต่ไอ้เพื่อนสี่คนของเธอเนี่ยมันคือใครกันล่ะเพราะว่าพวกเรานะครับไม่สามารถมองเห็นเพื่อนของเธอได้ครับซึ่งถ้าหากคุณเดินผ่านหุนกวางสตอนฟอเรสมาแล้วเนี่ยและคุณโชคดีพอที่จะเจอหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งเล่นไพ่อยู่แล้วก็ ผมก็ขอแนะนำว่าให้คุณเดินผ่านผ่านไปดีกว่าครับหากคุณไม่อยากจะเสียอายุขัยของคุณไปหนึ่งปีฟรีๆครับแต่ถึงอย่างนั้นครับปริศนาและคำตอบทั้งหมดนะครับก็มีเพียงแค่ Hu Tao เท่านั้นแหละครับเพราะว่าเธอนะครับเป็นคนนั่งเล่นไพ่คนเดียวในป่านั้นครับหน้าประตูของฝ่ายกิจการทั่วไปนะครับมีรูปปั้นของสิงโตตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างเหมือนจริงเลยก็ว่าได้ครับซึ่งมันนะครับก็ตั้งอยู่สองตัวครับซึ่งมันนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความสง่างามและอำนาจนะครับแต่ Hu Tao นะครับกลับไม่คิดเช่นนั้นนะครับเธอนะครับมองดูรูปปั้นรูปนั้นนะครับอย่างละเอียดอยู่สักพักครับหลังจากนั้นนะครับก็คิดอยู่ครู่หนึ่งครับพร้อมกับหัวเราะเสียงดังนะครับทำให้ชาวเมืองนะครับหันมามองครับว่าเออเออคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปนะครับไม่มีในบท ซึ่งเธอนะครับก็หัวเราะเสียงดังครับพร้อมกับเข้าไปตบที่กรงเล็บของสิงโตตัวนั้นครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ Hu Tao เนี่ยก็มักจะไปเยี่ยมพวกมันบ่อยๆครับเพื่อคอยลูบหัวของพวกมันครับแล้วก็พึมพำในสิ่งต่างๆครับ แถมเธอนะครับยังไปตั้งชื่อให้พวกมันครับว่าวิสเกอร์กับวิทเทนอีกด้วยครับเรียกได้ว่าเอาคนแถวนั้นครับไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ ซึ่งเธอนะครับก็มักจะดูแลและพูดคุยกับมันนะครับเหมือนกับพวกมันนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอนะครับ ในบางครั้งนะครับ Hu Tao เนี่ยก็มักจะพกแปรงขนาดใหญ่พร้อมกับถังน้ำมาเสมอครับ ซึ่งเธอนะครับก็จะนำสิ่งเหล่านั้นมาเพื่อทำความสะอาดให้กับพวกมันนั่นเองครับ เธอนะครับดูแลพวกมันอย่างอ่อนโยนและจริงจังอยู่เสมอครับ ราวกับว่าพวกมันนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงจริงๆของเธอครับ ด้านหน้าของสิงยูเคียนะครับก็มักจะมีแมวอยู่ สาม ตัวนะครับที่ชาวลิโยนคอยป้อนอาหารให้พวกมันอยู่เสมอครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งครับก็มีคนนะครับไปนั่งเล่นกับแมวพวกนั้นครับ ซึ่ง Hu Tao นะครับที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยก็พูดเสียงดังขึ้นมาท่ามกลางของสายตาของผู้คนมากมายครับว่าแมวที่บ้านของเธอเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะแต่ยังสู้แมวของฉันไม่ได้หรอกถึงพวกมันเนี่ยจะขนแข็งไปบ้างก็เถอะนะซึ่งเอาจริงๆพวกมันก็ขนแข็งสุดๆไปเลยล่ะสัตว์ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขได้น่ะก็ถือเป็นสัตว์เลี้ยงทั้งหมดแหละและก็ไม่มีแมวตัวไหนแหละที่น่ารักเท่าวิสเกอร์และมิเทสของฉันอีกแล้วล่ะซึ่งแน่นอนครับแมวของ Hu Tao เนี่ยก็คือรูปปั้นนั่นเองครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเธอคิดอะไรอยู่ของเธอครับซึ่งแน่นอนครับชาวบ้านชาวช่องมาเจอคำพูดแบบนี้เข้าให้ครับพวกเขาก็งงตึบเลยครับประมาณว่าเด็กคนนี้นี่มันเป็นอะไรของมันกันแน่นะและ Hu Tao นะครับยังเคยทำให้ทหารกิจการฝ่ายทั่วไปเนี่ยตกใจกลัวอยู่หลายครั้งครับเนื่องจากเสียงฝีเท้าเบาๆของเธอนะครับที่เดินอยู่หน้าประตูตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนนะครับหลอนเข้าให้ครับซึ่งตอนแรกๆนะครับพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าเป็นขโมยครับแต่ที่ไหนได้ครับพอไปเจอเข้าเนี่ยก็คือหญิงสาวคนหนึ่งครับกำลังทำความสะอาดให้กับรูปปั้นสิงโตอยู่ครับแต่พอพักหลังๆครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยตกใจกลัวมากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าพวกเขานะครับรู้ว่าเป็น Hu Tao ครับแต่ถึงอย่างนั้นครับ Hu Tao ในช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่กลับมาอีกเลยครับเพราะว่า Hu Tao กับพวกทหารนะครับจะคอยผลัดกันมาทำเวรทำความสะอาดให้กับสิงโตเหล่านี้ครับมันก็เลยทำให้พวกทหารนะครับค่อนข้างกลุ้มใจมากครับแต่หลายวันถัดจากนั้นนะครับ Hu Tao เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งครับทหารเหล่านั้นครับเลยถามคำถามครับว่าทำไม Hu Tao ถึงไม่ค่อยมาหาสิงโตเหล่านี้ล่ะ Hu Tao นะครับก็เลยตอบคำถามเหล่านั้นไปครับว่าวิสเกอร์กับมิเชนเนี่ยโตแล้วนะพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ฉันดูแลอีกแล้วล่ะและตอนนี้เนี่ยฉันวุ่นวายกับการคุยกับรูปปั้นของเทพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตมนุษย์อยู่นะแน่นอนครับทหารพวกนั้นเจอคำตอบแบบนี้ไปครับก็เรียกได้ว่ามึนตึ๊บเลยครับประมาณว่าเออฉันว่าเธอไม่ปกติแล้วล่ะเพื่อนหลังจากการรู้จักกันไม่นานของ Hu Tao กับชีชีนะครับเธอเนี่ยก็คิดไปเองครับว่าชีชีนะครับเป็นเพื่อนรักของเธอนะครับสิ่งที่เธอต้องการนะครับก็คือการฝังชีชีด้วยมือของตัวเองครับแน่นอนครับว่าเธอนะครับวางแผนอยู่หลายครั้งครับเธอนะครับพยายามหาช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับในการลักพาตัวชีชีครับซึ่งเรียกได้ว่าการกระทำของเธอนะครับถูก เอฟ บี ไอ จับตามองทุกฝีก้าวครับซึ่งแผนของ Hu Tao นะครับค่อนข้างโหดนิดนึงครับเธอนะครับพยายามที่จะเผาชีชีทั้งเป็นครับและจากนั้นนะครับก็เอาขี้เถ้าของเธอนะครับไปฝังนั่นเองครับเรียกได้ว่า เอฟ บี ไอ ไม่ค่อยถูกใจการกระทำของเธอมากสักเท่าไหร่ครับแต่แผนการของ Hu Tao นะครับก็พลาดเสมอครับต้องขอบคุณไป ชูนะครับที่เข้ามาช่วยฉีฉีได้ทันเวลาเสมอครับซึ่งไอแผนการของ Hu Tao นะครับมันค่อนข้างตลกนิดนึงครับคือเวลาที่ Hu Tao นะครับจะลักพาตัวฉีฉีนะครับเธอนะครับจะเอาฉีฉีเนี่ยใส่ในถุงเล็กๆครับซึ่งหัวฉีฉีนะครับก็จะโผล่มาครึ่งหนึ่งครับและไบชูนะครับก็จะยืนมองครับประมาณว่าอืม Hu Tao นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยซึ่ง Hu Tao นะครับก็ไม่สนใจครับขุดหลุมอย่างเมามันครับไม่สนใจอะไรรอบข้างเลยแม้แต่นิดเดียวครับแต่หลังจากที่ไบชูนะครับได้พบกับฉีฉีเนี่ยก็ทำให้ฉีฉีนะครับอยากจะมีชีวิตต่อมากขึ้นครับเธอนะครับไม่อยากที่จะแก่เฒ่าครับซึ่ง Hu Tao นะครับไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ครับเพราะว่ามันนะครับเป็นการแหกกฎแห่งกรรมนั่นเองครับแต่ชีชีนะครับก็ไม่อยากถูกฝังครับเพราะว่าเธอนะครับกลัวความตายครับและก็อีกเหตุผลหนึ่งครับคือเธอไม่ค่อยชอบ Hu Tao มากสักเท่าไหร่ครับก็แน่สิเล่นเอายัดใส่ถุงทุกวันเนี่ยใครจะไปชอบล่ะซึ่งเรื่องนี้ครับก็ได้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับจนซอมบี้ผู้น่าสงสารของเราเนี่ยก็ใช้เวลาของเธอนะครับในการซ่อน Hu Tao นะครับไม่ให้เธอนะครับสามารถมาตามล่าเธอได้นั่นเองครับและด้วยความมุ่งมั่นของชีชีนะครับที่อยากจะมีชีวิตต่อเนี่ยเพื่อโคโคนัทมิลนะครับ Hu Tao นะครับจึงละทิ้งความปรารถนาของเธอในการที่จะฝังชีชีทั้งเป็นครับแต่ Hu Tao นะครับก็ไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะครับเธอเนี่ยสืบค้นประวัติของชีชีนะครับว่าเด็กคนนี้นะครับเป็นใครมาก่อนครับและหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้พบความจริงครับว่าเรื่องราวที่ไม่คาดคิดตำนานของครอบครัวเธอครับและเมื่อรวมเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันนะครับมันก็ได้ทำให้ Hu Tao ลังเลครับซึ่งเธอนะครับก็ได้มองว่าหากชีชีเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปขนาดนั้นแล้วก็ฉันเนี่ยก็จะให้ชีชีเป็นคนพิเศษคนนึงแล้วกันนะที่มีอายุขัยต่อไปเรื่อยๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ Hu Tao กับชีชีเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ Hu Tao นะครับไม่เคยมาลักพาตัวชีชีอีกเลยครับแต่น่าเสียดายครับที่ชีชีเนี่ยกลัว Hu Tao ฝังใจเลยครับคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีครับกว่าชีชีนะครับจะเลิกกลัว Hu Tao ครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับก็จบด้วยดีครับโดยที่ เอฟ บี ไอ นะครับไม่ต้องเข้ามาเกี่ยวโยงครับไอ้มุก เอฟ บี ไอ นี่ผมหยอกๆนะครับไม่มีในบทและชื่อเสียงของ Hu Tao นะครับก็ไม่ได้มาจากการที่เธอนะครับเป็นหัวหน้าของโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงนะครับแต่มาจากความสำเร็จอีกด้านหนึ่งของเธอนะครับนั่นก็คือการแต่งกวีนั่นเองครับเธอนะครับเรียกตัวเองครับว่าเป็นนักกวีแห่งตอกอันมืดมิดครับเพราะว่าทุกครั้งที่เธอเดินไปตามท้องถนนนะครับเธอเนี่ยก็มักจะไล่บทกวีของเธอนะครับออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนครับและผลงานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเธออย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือบทกวีแห่งฮิลิทูนครับซึ่งมันก็เป็นที่นิยมมากในหมู่ชาวเมืองครับแม้แต่เด็กๆก็ชอบเช่นกันครับแม้แต่หมู่บ้านที่ห่างไกลอย่างชิงเซวิลเลจนะครับก็ยังขับร้องบทกวีนี้เลยครับบรรดาแฟนๆและผู้เล่าเรื่องเนี่ยต่างประหลาดใจในสไตล์การแต่งที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของบทกวีฮิลิทูนเป็นอย่างมากครับซึ่งพวกเขานะครับก็ตามหาผลงานที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งมันก็ขายอยู่ที่ร้าน One Way Book House นั่นเองครับแต่น่าเสียดายครับที่ชุดบทกวีของ Hu Tao อย่างเรื่องซุบซิบในลิยวนครับหรือฝืนข้าวสารน้ำมันเกลือเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์มากสักเท่าไหร่ครับแน่นอนครับหากพูดถึงเรื่องหนังสือนะครับหนอนหนังสืออย่างสิงชิวครับไม่พลาดแน่นอนครับผู้ที่ใช้เวลาทั้งวี่ทั้งวันอยู่กับหนังสือที่ตนเองสนใจนะครับแต่ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับสิงชิวเนี่ยไปเยี่ยม Hu Tao ถึงที่ทำงานของเธอเลยครับและเมื่อทั้งสองคนเนี่ยได้พบกันที่ลานโถงแห่งการเกิดใหม่ของหวางเชิงนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดและบทกวีต่างๆครับพวกเขาทั้งสองคนนะครับได้แลกเปลี่ยนเทคนิคการแต่งกวีต่างๆของกันและกันครับซึ่ง Hu Tao นะครับก็มักจะใช้ความคิดสร้างสรรค์และคำแปลกๆนะครับมาสร้างสีสันในบทกวีของเธอนะครับซึ่งสิงชิวนะครับก็ชอบเป็นอย่างมากครับเพราะว่ามันทำให้บทกวีของเธอนะครับลึกซึ้งขึ้นไปอีกครับซึ่งมันก็ทำให้บทกวีของสิงชิวนะครับเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นครับเนื่องจากภาษาที่ใช้ในกวีนะครับค่อนข้างง่ายครับพูดได้เลยครับว่า Hu Tao นะครับสามารถโค่นกวีขั้นเทพอย่างสิงชิวลงได้ครับทำให้สิงชิวเนี่ยไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีครับที่ไปหา Hu Tao ในวันนั้นครับและในครั้งต่อๆมาครับชุนเกวียนเนี่ยก็โดนมีเอี่ยวครับโดนดึงไปเป็นกรรมการตัดสินครับทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรครับทุกครั้งที่พวกเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยความสุขและเสียงหัวเราะมันก็มาจากสามคนครับมันเหมือนทั้งสามนะครับได้สร้างโลกใบหนึ่งเป็นโลกส่วนตัวของพวกเขาครับและเมื่อผู้คนที่ผ่านทางไปมา ครับได้ยินบทกวีของพวกเขาทั้งสองนะครับบางครั้งเนี่ยพวกเขาก็จะนั่งลงและจดกวีของพวกเขาเก็บไว้ด้วยครับหากคุณยืนอยู่บนท้องถนนและได้ยินบทกวีอันเคร่งขรึมแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากการประชันพลังทั้งสองคนของ Hu Tao และสิงชิวครับแต่พักเรื่องนั้นไว้ก่อนครับคุณเคยสงสัยไหมครับว่าหมวกของ Hu Tao เนี่ยทำไมหน้าตามันถึงประหลาดขนาดนั้นครับหมวกของเธอนะครับทำมาจากวัสดุที่แข็งแรงครับและก็ด้านหน้าของมันเนี่ยมีสัญลักษณ์แห่งโถงแห่งการเกิดใหม่หวางเฉิงอยู่ครับว่ากันว่าหัวหน้ารุ่นที่ เจ็ดสิบห้านะครับได้มอบหมวกใบนี้ให้กับ Hu Tao ครับแต่หัวหน้ารุ่นที่ เจ็ดสิบห้านะครับก็ดันมีหัวที่มีขนาดใหญ่ครับและก็ร่างกายของเขานะครับก็แข็งแรงกว่า Hu Tao ถึงสองเท่าครับ Hu Tao นะครับจึงตัดสินใจครับใช้เวลาทั้งวันของเธอนะครับเพื่อปรับขนาดหมวกให้พอดีกับหัวของเธอครับและถ้าหากคุณสงสัยครับว่าทำไม Hu Tao นะครับถึงหวงหมวกใบนี้มากครับเธอนะครับจะตอบคำถามนี้ไปครับว่าหมวกใบนี้เนี่ยมันมีพลังพิเศษอยู่นะมันคอยปกป้องฉันอยู่มันดึงดูดโชคลาภและขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปไงล่ะเมื่อเหล่าเจ้าหน้าที่โถงแห่งการเกิดใหม่หวางเฉินนะครับได้ยินเรื่องนี้เนี่ยพวกเขาก็ต่างพากันหัวเราะขบขันครับแต่ Hu Tao นะครับกลับหวงแหนหมวกใบนี้เป็นอย่างมากครับแต่ว่าไปนั่นครับคืนไหนที่ฝนตกและลมแรงเนี่ยและเธอออกไปข้างนอกครับเธอได้จะกลับมาพร้อมสภาพเปียกปอนครับแต่หมวกใบนั้นครับกลับไม่มีรอยเปียกหรืออะไรเลยแม้แต่นิดนึงครับและดอกไม้ที่เหน็บข้างๆหมวกของเธอเนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่เธอปลูกขึ้นมากับมือครับซึ่งวิธีการทำดอกไม้ของเธอนะครับก็มีดังนี้ครับเธอนะครับนำดอกไม้ไปตากแห้งครับแล้วชุบสีทาน้ำมันครับหลังจากนั้นนะครับก็ดัดแปลงรูปร่างของมันด้วยดินสอครับแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งเป็นเวลาสามวันครับก็จะได้เครื่องประดับที่มีความสวยงามครับแล้วก็จะคงอยู่ตลอดไปครับและมันก็ยังส่งกลิ่นหอมละมุนไปตลอดอีกด้วยครับซึ่งหมวกใบนี้ครับก็ไม่ใช่ของใครอื่นครับแต่เป็นของปู่ของเธอนั่นเองครับแต่ก็น่าเศร้าครับที่ปู่ของเธอนะครับได้เสียไปแล้วครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็คงต้องย้อนไปที่งานศพของปู่ของเธอครับก่อนวันงานสิบวันของปู่ของ Hu Tao นะครับได้ล้มป่วยและเสียชีวิตลงที่บ้านครับซึ่งโถงแห่งการเกิดใหม่หวางเฉินนะครับก็ได้จัดงานศพที่มีมาตรฐานสูงที่สุดให้แก่หัวหน้ารุ่นที่ เจ็ดสิบห้า หรือปู่ของเธอครับโดยกระบวนการทั้งหมดนะครับก็จัดเตรียมความต้องการของปู่ของเธอก่อนที่ปู่ของเธอนะครับจะเสียไปครับซึ่ง Hu Tao ในตอนนั้นครับก็อายุเพียงแค่ สิบสาม ปีครับและยังไม่ได้เป็นหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่ครับหลังจากพิธีงานศพของปู่เธอนะครับสิ้นสุดลงเนี่ย Hu Tao นะครับก็เลือกที่จะออกเดินทางไปข้างนอกเพียงตามลำพังครับเธอนะครับเดินทางท่ามกลางความมืดมิดครับโดยมีเพียงแค่อาหารและน้ำและอุปกรณ์ส่องสว่างในกระเป๋าของเธอครับแต่สถานที่ที่ Hu Tao กำลังจะไปครับมันคือดินแดนลึกลับที่หายากที่สุดในโลกครับถัดจากเทือกเขาวูหวางไปนะครับมุ่งตรงไปสู่ข้างหน้านะครับจะเป็นเขตแดนที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายครับและสถานที่ลึกลับแห่งนี้ครับก็เป็นของโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับก็ถูกเล่าต่อมาหลายชั่วอายุคนครับว่าผู้คนที่มาสถานที่แห่งนี้เนี่ยสามารถเจอคนที่ตายไปแล้วได้นะและวิญญาณของพวกเขาเนี่ยก็จะไม่เติมเต็มความปรารถนาจนกว่าพวกเขาเนี่ยจะได้พบกับครอบครัวของเขาอีกครั้งซึ่งเหตุผลที่ทำให้ Hu Tao นะครับมาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเธอนะครับอยากจะเจอปู่ของเธออีกครั้งครับก่อนที่ปู่ของเธอนะครับจะจากไปอย่างสมบูรณ์ครับเป็นเวลาสองวันโดยไม่หยุดพักครับที่ Hu Tao เนี่ยเข้าถึงเขตแดนได้สำเร็จครับแต่เธอนะครับก็กลับไม่พบดวงวิญญาณของปู่เธอเลยแม้แต่นิดเดียวครับแต่เธอก็กลับพบดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนครับบางดวงเนี่ยก็ดูโกรธเกรี้ยวและเร่งร้อนครับบางดวงเนี่ยก็ดูเศร้าและหม่นหมองครับแต่ไม่มีดวงไหนครับที่หน้าตาเหมือนกับปู่ของเธอเลยแม้แต่นิดเดียวครับเธอนะครับรออยู่ทั้งวันครับจนผล็อยหลับไปครับและในตอนที่เธอตื่นขึ้นมานะครับก็เต็มไปด้วยน้ำค้างครับรอบตัวของเธอนะครับมีเพียงไม่กี่ดวงวิญญาณครับที่ปรบมือหัวเราะเยาะเธอครับดวงวิญญาณเหล่านั้นครับก็ได้หัวเราะครับแล้วก็บอกไปว่าอย่าเด็กโง่เอ้ยตาแก่หูเนี่ยจะมาที่นี่ได้ยังไงกันคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยถึงได้ตามมาหาคนในครอบครัวที่นี่ฮะ Hu Tao ครับที่แสนสับสนและเศร้าและหม่นหมองครับอาหารและเสบียงของเธอที่เตรียมมาครับก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆครับซึ่งในแต่ละวันครับน้ำที่เธอพกมาครับก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วครับแต่ปู่ของเธอนะครับก็ไม่ปรากฏตัวเลยแม้แต่นิดเดียวครับและในท้ายที่สุดครับก็มีหญิงชราคนหนึ่งครับที่ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเธอครับหญิงชราคนนั้นครับมองดู Hu Tao ครับแล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดว่า เธอเนี่ยดื้อจังเลยนะเหมือนกับตะแก่หูตอนนั้นเปียบเลยเสียดายก็เพียงแต่ตระกูลของพวกโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเฉิงในแต่ละรุ่นน่ะจะไม่มามัวล่อแร่ทำตัวแบบเธออยู่หรอกนะบรรพบุรุษของเธอเนี่ยต่างใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาและเคารพกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นเธอจงกลับไปซะเถอะและกลับไปที่ที่เธอเคยอยู่ซะหญิงชรานะครับกล่าวคำอำลากับ Hu Tao ครับจากนั้นเนี่ยเธอก็หายไปในความมืดมิดครับ Hu Tao นะครับจ้องมองแผ่นหลังของหญิงชราคนนั้นครับที่ค่อยๆหายไปในหมอกแห่งความมืดมิดครับจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโล่งใจครับในที่สุดนะครับเธอก็เข้าใจครับว่าปู่ของเธอนะครับที่ไม่ปรากฏตัวเนี่ยก็เพราะว่าปู่ของเธอนะครับข้ามเขตแดนไปตั้งนานแล้วครับเพราะว่าปู่ของ Hu Tao นะครับเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาครับและไม่เคยเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวครับการอำลาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียใจขนาดนั้นเลยเหรอสิ่งที่ปู่ของเธอได้เนี่ยก็คือการพักผ่อนตลอดไปไงล่ะเธอนะครับยิ้มแล้วก็เก็บข้าวเก็บของของเธอนะครับแล้วก็กลับไปที่บ้านของเธอนั่นเองครับในระหว่างที่ Hu Tao นะครับกำลังเดินทางกลับบ้านเนี่ยพระอาทิตย์ก็ส่องสว่างครับจากนั้นนะครับ Hu Tao เนี่ยก็คิดถึงคำพูดของปู่เธอที่สอนไว้ครับ Hu Tao ตอนที่มีชีวิตเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างผู้ที่มีชีวิตนะตอนที่เธอตายเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างคนที่ตายไปแล้วอย่าขัดขืนกฎแห่งธรรมชาติเลยจงทำตามใจที่ปรารถนาให้ดีที่สุดไม่ว่าเธอจะคิดอะไรอยู่ก็ตามจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและอย่าเสียดายที่หลังหลังจากที่ Hu Tao นะครับถึงบ้านเนี่ยเธอก็แอบปีนกำแพงหลังบ้านของเธอนะครับแล้วก็แอบเข้าห้องนอนของเธอครับและจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็กระโดดลงไปนอนบนเตียงของเธอครับและทันใดนั้นเองครับ vision ของเธอก็ส่องสว่างครับเธอนะครับอาจจะถูกใจเทพบางคนครับแต่ก็ไม่รู้ครับว่าเทพคนไหนครับที่เป็นคนเลือกเธอครับและนั่นแหละครับก็คือเนื้อเรื่อง storyline ทั้งหมดของ Hu Tao นั่นเองครับเป็นไงครับชอบไหมครับในส่วนตัวของผมครับสิ่งเดียวที่โฟกัสเนื้อเรื่องของเธอให้กับผมนะครับนั่นก็คือเนื้อเรื่องของชีชีนั่นเองครับเชื่อไหมครับตอนที่ผมอ่านนะผมตลกเหมือนกันนะคือมันอธิบายเลยว่า Hu Tao นะครับเอาชีชีนะครับใส่ถุงเนี่ยแล้วหัวชีชีมันก็โผล่มาครึ่งนึงอ่ะแล้วเวลาที่ Hu Tao เอาชีชีไปฝังได้สำเร็จนะครับใบชูเนี่ยก็จะไปขุดเธอขึ้นมาครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจน Hu Tao เนี่ยยอมแพ้ครับซึ่งตัวนั้นแหละครับที่ผมว่าผมชอบที่สุดครับแต่ถึงอย่างนั้นครับหากคุณชอบการ acting ใหม่คุณภาพต่ำที่ทำให้จงหลีนะครับยังต้องกรีดร้องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปในอนาคตด้วยครับแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆครับที่ช่วงนี้ผมลงคลิปช้านะครับสำหรับตัวละครและเนื้อเรื่องถัดไปเนี่ยก็บอกไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม